ไม่ไม่ถึงขั้นเดินไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนก้าวขาไม่ออกเหมือนเมื่อก่อน
โอ้
แต่เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดมันชาหนักๆแล้วมันจะก้าวขาไม่ออกเลย
อ๋อ
แบบอยู่แบบเลยแบบแบบเรารองเท้าเราเราใส่ไม่ได้เลยอะคือ
ค่ะ
คือใส่ไม่ถูกอ่ะขัดมันชาเลยมันมันเข่าอ่อนทำให้เข่าอ่อนนี่ไม่ไม่มีอะไรแล้วคือ
ตึง เดินได้
เดินเดินสบายสบาย
อ่า
สามารถเดินตักบาตรเออ
บิณฑบาตได้โอ้สุดยอดมากๆเลย
บิณฑบาตได้ระยะนับรวมรวมกันแล้วก็กิโลกว่าๆก็เดินเดินได้สบายแล้วมันไม่เป็นไร
อืมค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยแค่เดินแค่ร้อยเมตรยังเดินไม่ได้เลย
อ๋อ
พอเดินปั๊บจะมีอาการเลยมันจะชาจะเริ่มชาปวด
ค่ะ
ปวดแบบ ถ้าขืนขืนเดินเข้าไปปุ๊บเข่าอ่อนเลย
อืม
เข่าอ่อนมันจะทำให้ล้ม
เป็นเองค่ะ เป็นเอง เวียนหัวหน้ามืด นอนไม่ได้กลางคืนน่ะทรมานมากพลาจะนอนเอามือนะเนี่ยกดตรงนี้ไว้ก่อน แล้วก็เอนอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่ต้องหนุน เอาหมอนสามชั้นน่ะ
ครับ
เอามาเพียงเอนเองเองเนี่ยถ้าถึงหมอนปุ๊บเหมือนกับกงจักรอ่ะมันอยู่ในหัวเราอ่ะ
ครับ
ฟึ้ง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 โอ้โหโคตรทรมานตัดสินใจสั่งเลยพอมากินแล้วรู้ผลเลย
อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ
หายปวดหัว
ค่ะ
เวียนหน้าบ่อย วูบบ่อย
ค่ะ
แล้วก็ปวดหัวเข่าบวมจนแดง
ค่ะ
มันอ่อนล้ามันมันเริ่มชาเริ่มเพลีย
ค่ะ
เก้าสองเก้ามันก็ล้มแล้ว
ตอนนั้นมือมันตายหมดเลยครับ
มือมันตายก็คือไม่มีความรู้สึกนั่นเอง
ครับชาหมดเลย
มันตึงบ่าไหลขึ้นไปบนสมองแล้วก็มันเหมือนกับศีรษะนี่บวม มันจะปวดเต้นตุบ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 ปวดไมเกรนบวกกับความดันเบาไอไขมัน
ค่ะ
ก็ปวดมากเลย
ค่ะ
เส้นเลือดสมองตีบปวดหัว มึนหัว มีอาการชามือชาเท้า
หลอดเลือดเปรียบเสมือนท่อ ซึ่งทำหน้าที่ส่งเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย แต่เมื่อเรามีอายุเยอะมากขึ้น จะมีไขมันเกาะตามผนังหลอดเลือด เมื่อไขมันหนาตัวขึ้นเรื่อยๆ ก็จะทำให้หลอดเลือดอุดตัน ส่งผลต่อการไหลเวียนของเลือดทำให้เส้นเลือดตีบ ถ้าเลือดตีบที่หัวใจ เสี่ยงหัวใจวายเฉียบพลันนะครับ แต่ถ้าตีบที่สมอง เสี่ยงเส้นเลือดสมองตีบ แต่ถ้าตีบที่ไตทำให้ไตวายหรือไตเสื่อมได้นะครับ และยังส่งผลเสียต่อสุขภาพตามมาอีกมากมายครับ แต่หลอดเลือดสามารถฟื้นฟูได้นะครับ ดูแลและฟื้นฟูหลอดเลือดด้วย เค โอ
ของแท้มีลักษณะสีแล้วก็เม็ดเป็นลักษณะแบบไหนกันบ้างนะครับกับซึ่ง เค โอ นะครับหนึ่งเม็ดจะเป็นแคปซูลสีแดงๆ เห็นไหมครับนะครับ เดี๋ยวผมจะมากินให้กับทุกท่านสร้างความมั่นใจทุกท่านว่า เค โอ ปลอดภัยแน่นอนนะครับ เห็นไหมครับว่า เค โอ กินง่ายมากๆเลยนะครับ ซึ่งท่านใดที่มีอาการเวียนหัวหน้ามืดบ้านหมุนนะครับ ยืนเซทรงตัวไม่อยู่ ผมแนะนำเลยกินวันละสองเม็ดครับ หลังอาหารเช้าหนึ่งเม็ดก่อนนอนหนึ่งเม็ดแค่นี้อาอาการเวียนหัวบ้านหมุนก็จะดีขึ้นตามลำดับครับ